ครูอายังคงถูกใจรูปนี้อยู่เลยนะครับ รูปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ครูอาสอนในห้องเรียนเก่งคิดเก่งวาดนะครับ แล้วก็นำมาสู่ โปรแกรมพิเศษในวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปที่ครูอาจะมาให้น้องๆวาดทุกวันเก่งทุกวันนะครับ โดยที่วันนี้ครูอาจะมาแนะนำตัวละครตัวนี้ครับนี่ หมาป่าที่นอนสบายเลยนะ อยู่บน เรียกว่าอยู่บนกิ่งไม้หลับสนิทเลยนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้ครูอาจะเริ่มวาดรูปนี้อย่างไรนะครับน้องๆในโปรแกรมวาดทุกวันเก่งทุกวันลองวาดตามครูอาเลยนะครับ เริ่มต้นครับครูอาก็จะเริ่มเขียนจากตรงส่วนที่เป็น ลักษณะของกิ่งไม้ก่อนนะครับ มาเลย กิ่งไม้นี่ไม่ต้องเขียนตรงมากนะครับ กิ่งไม้ไม่ใช่ไม้บรรทัดนะ มันเขียนให้มันอาจจะมี เรียกว่าอะไรยึกยือบ้างโค้งบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะจากนั้นนะครับก็จะวาดตัวหมาป่านะครับ ลงไปนอนบนนี้เลยครับ หัวก็ให้วางตรงกิ่งไม้นี่เลยนะ หัวให้วางชิดกับแนวของกิ่งไม้นี่เลยครับ ให้รู้สึกมันกำลังนอนสบายเลยเนาะจากนั้นก็จะเป็นส่วนของตัวครับ ลากมาครับ ไม่ต้องวาดยาวมากนะ ก็ทิ้งขาลงมาเลยเนาะ เหมือนเวลาที่เราทิ้งตัวเวลาเรากลับบ้านเหนื่อยๆเนี่ยบางทีบางคนนั่งบนโซฟาแล้วก็แบบทิ้งแขนลงไปสองข้างเลย หมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนอยากพักนะครับ ก็เขียนตรงๆไปก่อนครับ ส่วนขาหน้าอีกข้างนึงนะครับ แนะนำให้เขียนบริเวณด้านหลังตรงช่วงนี้นะจากตรงแถวๆคอเขาเนี่ยตรงช่วงนี้ครับทิ้งมาเลยครับ เหมือนกันทิ้งขึ้นไปเลยนี่ทิ้งขึ้นไปอย่างนี้ครับ ตอนนี้นี่เขานอนอยู่ บนต้นไม้แล้วนะครับ เอ๊ะมันนอนยังไงอ่ะนี่ครับ นี่คือท้องเขาครับ นี่คือท้องเขานะแหม รู้สึกมันท้องจังเลย นั่นแหละครับ นี่คือประโยชน์ของเส้นร่างครับ เวลาที่เราร่างภาพนะครับ เราต้องพยายามใช้ประโยชน์จากการเขียนโครงร่างง่ายๆ เพื่อดูขนาดของสัดส่วนของภาพว่าภาพของเราเนี่ยมันสมดุลไหม ถ้าเกิดมันผอมเกินไปแล้วก็เติมเพิ่มลงไปครับ นี่ว่าเติมตรงนี้หน่อย ตรงนี้ขึ้นมานิดเดียวไหมครับ เขียนเพิ่มแค่นิดเดียวก็ดูตัวการ์ตูนไม่ผอมแล้วนะ การลบตรงนี้ออกครับ นี่ แล้วก็นอกจาก ขาเขาหัวเขาขาเขาแล้วนะครับ ส่วนของหางก็เช่นเดียวกัน ทิ้งหางลงมาเลย หางมันก็แบบแหมหมดแรงหมดเลยนะ ปกติหมาจิ้งจอกบางทีหางมันจะเชิดขึ้น แต่นี่มันคือมันนอนเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องทิ้งทุกอย่างลงมา เขียนความรู้สึกเหมือนกับเรากำลังแบบ เหมือนกับปลดปล่อยตัวเองเบาวิวนะครับ นอนหลับสบายอยู่บนที่นอนหรืออะไรก็ได้นะ สบายใจเลยนะครับ อันนี้คือนอนค่อม อยู่บนกิ่งไม้นะครับ ส่วนขาอีกสองข้างอยู่ไหน นี่ก็คืออยู่ด้านในครับ จะเห็นอยู่แค่นี้เอง นี่คือขาที่เห็นอยู่ด้านในนะ เขียนอย่างนี้แล้วยังมองไม่ชัดนะครับ เราจะลบตรงนี้ออกครับ กิ่งไม้ที่เราเขียนทาบทับบนลำตัวนะ นี่ตรงนี้ครับนี่ตอนนี้นอนสบายแล้วครับ ตอนนี้นอนสบายแล้วนะ จากนั้นนะครับเราก็จะเริ่มมาใส่ในส่วนของครูอาจจะวาดเป็นตัวหมาป่าแบบตัวนี้นะครับครูขอขยับมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันพวกเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ นะครับเอาละเราจะวาดตัวหมาป่านะครับนั่นก็คือครูก็จะเริ่มเขียนในส่วนของหูครับวิธีการเขียนหูให้ดูสวยนะครับให้ใช้เขียนจากด้านหลังของวงกลมนี้ขึ้นไปเลยครับ นี่ขึ้นไปในช่วงนี้ครับ ข้างหนึ่ง นี่ครับแน่เห็นไหมนี่ก็คือหูของหมาป่านะจากนั้นก็ไล่ลงมาครับจมูกครับแน่นอนหมาป่านี่จมูกมันอยู่ช่วงนี้นี่ช่วงนี้ช่วงนี้ยื่นออกมา ยื่นออกมานิดนึงนี่ครับ เราวางจมูกไว้บนต้นไม้เลยก็ได้ครับ จมูกวางไว้ตรงกิ่งไม้กันเลยแค่หน้ามันแนบลงไปกับกิ่งไม้ไปเลยนะแล้วตรงนี้ก็ขึ้นมานี่ครับ นี่ก็เป็นปากเขา ตาก็ปิดไปเลย ตาก็ปิดไปเลยครับนี่อย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้หน้ามันกลมๆไปหน่อยใช่ไหมครับเราก็เติม ก็เรียกอะไรขนข้างๆคอมันนิดนึงให้มันฟูๆหน่อยเนาะฝั่งนี้นิดนึงแล้วก็อีกฝั่งนึงก็อีกนิดนึงครับ ตอนนี้ได้แล้วครับมีหนวดด้วยก็ได้นะครับหมาจิ้งจอกหมาป่าก็มีหนวดนะ นอนลงไปเรียบร้อยเอาละเรามาไล่รายละเอียดกันครับสิ่งที่ขวาอยากให้เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนั่นก็คือเท้าเขานะครับก็คือให้รู้สึกว่าเป็นขาแล้วก็ขีดอย่างนี้ครับ อีกข้างนึงก็ลงมาอย่างนี้เห็นไหมนี่แค่นี้เอง เขียนแค่นี้เองนะครับส่วนหางหมาป่าก็แค่นี้ครับ ดูซิเป็นยังไงนะครับครูลองภาพนี้ออกนะเห็นไหมหมาป่าของเรานี่หลับสนิทอยู่บนกิ่งไม้เรียบร้อยนะทีนี้ถือโอกาสทำให้รู้สึกเป็นกิ่งไม้หน่อยหนึ่งขีดตรงนี้ครับ นี่เรียบร้อยนะครับเอาละ เราได้โครงร่างของตัวการ์ตูนแล้วครับเป็นไงบ้างครับตรงไหนที่เราดูแล้วเรา ยังไม่ถูกใจก็แก้ไขได้นะแต่ว่าถูกใจทั้งหมดแล้วครับกว่าก็จะลบออกบางส่วนก่อนเดี๋ยวเผลอตัดเส้นไปนะ อย่าลืมนะเวลาตัดเส้นนะครับอย่าตัดเส้นเป็นวงกลมเด็ดขาดนะครับให้เราตัดเส้นเป็นรูปสวยๆเลยนะครับ เริ่มนะครับ นี่ครูเริ่มจากตรงหูเขานะครับแล้วก็โค้งมาที่ตรงแถวหัวเลยแล้วก็ลงมาที่ขนคอข้างๆนะครับ แถวนี้ไปที่แถวปากเขาครับ นี่ครับหลับสนิทเลยครับนี่มาที่นี่จมูกครับ ไปที่นี่ ดึง หลับสนิทเลยนะทีนี้สวยงาม มาที่หูครับ นี่ครับแต่ตรงนี้เติมชั้นหนึ่งนิดนึง ได้นะครับนี่นะหนวดของมันนะครับอาจจะเปลี่ยนขนาดปากกาก็ได้เพราะว่าบางทีเราวาดหนวดให้เล็กๆลงนิดนึง กว่าเส้นรูปนะมันก็จะดูเท่ดีเหมือนกันนะ นี่ ก็มาเขียนต่อครับ นี่ครับมาถึงสะโพกลงไปที่ขาหลังเลยนะครับ นี่ จึ้งขึ้นไปเลย นี่เป็นท้องเขานะครับท้องเขานะครับ ตามมาด้วยขาหน้าครับ นี่ เห็นไหมขวาเขียนบางทีก็ไม่ตรงกับเส้นดินสอเลยนะขึ้นอยู่กับจังหวะการตวัดมือของเราแล้วเราก็มองว่าถ้าเราใช้ปากกาเขียนอีกแบบนึงเนี่ยมันจะดูสวยกว่าเราก็ใช้วิธีนั้นเลยนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็จะเป็นส่วนของ ต้นไม้นะครับ นี่ครับมาตรงนี้นะ ขาที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ขีดด้านนี้ไป นี่นะเราได้แล้วนะครับหมาป่านอนอยู่บนกิ่งไม้ครับเขียน ลายของกิ่งไม้สักนิดหนึ่ง วิธีการก็คือให้ขีดสั้นๆนะครับอย่าขีดยาวนะ ขีดประมาณนี้แล้วมีบางส่วนอาจจะวนๆก็ได้ครับ จะได้ให้ความรู้สึกว่ามันเป็น กิ่งไม้นะผิวไม้ไม่เรียบนะ เราก็ได้รูปหมาป่าที่นอนอยู่บนกิ่งไม้อย่างสวยงามเลยครับแล้วถ้าใครมีเวลานะครับลองลงสีภาพก็จะได้เป็นภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือโปรแกรมพิเศษนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษในการวาดรูปแต่ละขั้นตอนวาดทุกวันเก่งทุกวันนะครับสู้ๆนะครับเอาใจช่วยเสมอๆครับ